สวัสดีพ่อแม่พี่น้องช่อง Simon NL channel มื้อนี้ซีม่อนมากินอาหารรอบดึกสปาเกตตีพุ่นหิวข้าวรอบดึกพี่น้องจ้า รอบดึกกับพุ่นแล้วเด้อสามทุ่มกว่าพี่น้องซีม่อนกินอาหาร สปาเกตตีวันนี้ซีม่อนกินสามรอบพี่น้อง หิวคักหิวแน่ พุ่นเลี้ยวเบิ่งโทรทัศน์ ทั้งหิวทั้งเลี้ยวเบิ่ง พุ่นกินคำใหญ่ๆ ทันใจบ่น้อใส่ซ้อนส้อม พี่สาวก็วาดเขียนอยู่ข้างๆพ่อพี่น้องวาดรูปวาดเขียน ซีม่อนหิวแฮง ตื่นขึ้นมาก็หิวก็กินเลยพี่น้องจ้า เอาจิ้ม สปาเกตตีนี่รอบสาม <laughs> มักคัก พูนพี่สาวอยู่ทางพุ่นวาดเขียนกินอิ่มแล้ว ระบายสี ลึบลับลึบลับแขนบ่น้อกินเส้นใหญ่บ่หยำมีแต่กลืนเอา แล้วเบิ่ง พุ่นยัดเลยพี่น้องใส่ซ้อนส้อมบ่ทันแล้วหิวแฮง ใส่มือเลยพี่น้องจ้า เอาตามความสำบายเจ้าเถอะล่ะลูกเทวดาเอ้ยใส่มือพี่น้องยัดเอายัดเอาเลย ภาษาศัพท์บ้านๆคือเก่าเด้อจ้าคำไหนบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยพี่น้อง ความหิวของซีม่อนอดใจบ่ได้ซ้อนส้อมก็บ่สู้แล้วพี่น้อง ใส่มืออย่างเดียว ใส่หิวแฮงใส่มือเอาพี่น้องจ้า สงสัยใส่มือจะทันใจ ยัดเอายัดเอาเลยพี่น้อง ภาษาศัพท์บ้านๆพี่น้องจ้า กินเอากินเอา ยัดใส่ยัดใส่ มันเป็นคำคำใดที่ว่าคนไทย ว่าบ่สุภาพก็ขอโทษเด้อค่ะเด้อภาษาศัพท์ลาวๆบ้านๆรอบดึกสปาเกตตี ขาดเส้นบ่ได้พี่น้องจ้าเด็กเส้นคักเด็กเส้นแน่ แซ่บกับเส้น ขาดเส้นคือขาดใจพี่น้อง เส้นนี้บ่ได้กินตอนเช้าบ่ได้กินตอนเที่ยงต้องมีคาบใดคาบหนึ่งที่ต้องได้กินเส้นพี่น้อง บ่ปากบ่เว้า ตั้งหน้ากินอย่างเดียว รู้อยู่เดะว่าแม่ถ่ายคลิปไว้แต่ว่าก็บ่สนใจ ยำเอายำเอาเลย ชมซีม่อนกินไปเลยเด้อพี่น้องจ้าข้อยก็นั่งอัดคลิปจั่งซี้ล่ะ ตื่นขึ้นมาก็สองทุ่มกว่าๆหิวก็เลยฮ้องหาแนวกินพี่น้อง กินเสร็จก็สิได้อาบน้ำคือเก่าเด้อพี่น้องจ้า กินสปาเกตตียามใดดูดกินยามใดเปลี่ยน เพิ่นดูดบ่มีการยำ กลืนเอาเลยพี่น้อง เส้นกลมๆนี่ดูดเอาดูดเอาเลยพี่น้องจ้า ไหลเลือดไหลเข้าคอเลย <laughs> เพิ่น มาคักดูดเอาบ่มีการยำ พี่สาวก็วาดเขียนวาดรูปอยู่พู้น น้องก็นั่งกิน สามทุ่มกว่าแล้วพี่น้องจ้า จนจะสี่ทุ่มแล้วซีม่อนกินข้าวดึก เลิกโรงเรียนมาวันนี้ก็นอนยาว สงสัยสิเมื่อยอยู่โรงเรียน นอนจนว่าซั่วจะตื่นก็เลยได้กินข้าวค่ำพี่น้อง คลิปนี้ก็คลิปลงค่ำลงมืด ลงดึก บ่ค่อยเปิดโทรทัศน์พี่น้องจ้า ซีม่อนอยากเบิ่งโทรทัศน์พร้อมกินพร้อม บอกว่าให้กินให้หมดก่อนจั่งค่อยเบิ่งโทรทัศน์ ขอบคุณเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเด้อค่ะเด้อที่ใครที่เขามาให้กำลังใจช่องซีม่อน เป็นกำลังใจให้ซีม่อนแหน่เด้อค่ะเด้อ มักก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้นำแหน่เด้อจ้า ก็จะได้ชมคลิป อันต่อไปเรื่อยๆจ้ะ ข้อยก็เว้าศัพท์ภาษาพี่ยูบ่ถูกดอกพี่น้องจ้า ภาษาศัพท์บ้านๆ อิ่มไปแล้ววะบ่ทันอิ่มต่อ กินต่อพี่น้องจ้าใส่ซ้อนส้อม สงสัยบ่อิ่มง่ายดอกพี่น้องจ้า คงสิได้ถ่ายอันคลิปก็สิบ่หมดดอกพี่น้อง ซั่วจะหมดจานนี้ก็อีกโดน ก็สิได้ตัดต่อให้สั้นลง เบิ่งยาวๆหลายๆก็เป็นตาเบื่อเนาะพี่น้องจ้า <laughs> ข้อยคิดเองดอกว่า กินบ่หมดดอกจานนี้ ใช้เวลาเป็นพู้นแหล้วเป็นชั่วโมงพู้นแหล้ว ความแซ่บ คลิปนี้ก็สิขอลาจบเพียงแค่นี้เด้อจ้า ซีม่อนแค้นน้ำแล้ว บ่อิ่มง่าย ต่ออีกพี่น้องจ้า บอกว่าบ่ทันอิ่มง่าย เป็นชั่วโมงพี่น้อง ก็สิให้พี่น้อง ได้ชมแค่ส่ำนี้เด้อจ้าซีม่อนสิขอลาไปทำคลิปอันต่อไปให้พี่น้องชมนะจ้า ขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชม ขอบคุณค่ะ นอนหลับฝันดีได้เงินหมื่นเงินแสน ซีม่อนขอลาจากแล้วพี่น้องจ้า บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บ <laughs>